เรไรเปล่งเสียงสำเนียงขับขาน นกน้อยเบิกบานร้องประชันเหมือนดังดนตรี นั่งอยู่ริมคลองอิ่มใจ อย่างนี้โอ้บัวบานหลากสี อยากเด็ดดมมีชื่นใจ คิดถึงนวลน้องแม่ดอกฟักทองตาหวาน อยากหนุนตักนั้น สบตากันใต้ร่มเงาไม้ อยากลงเล่นน้ำหอมแก้มซ้ำให้ดอกบัวอายแค่นี้ก็สุขหัวใจโอ้สวรรค์ ปลายนา
พี่ๆครับเชิญครับ
ร้องดีครับร้องดีเก็บรายละเอียดได้ดี เพลงมันดูอ่อนหวานอ่อนไหวนะแต่ภาพมันดูแข็งไป <laughs> ดูวิธีการสื่อสารมันดูแข็งไปครับ นะครับอยากให้พี่โอแบบ เข้มงวดกับมันนิดนึงค่อยๆปรับผมใช้คำนี้ค่อยๆปรับค่อยๆสร้างความมั่นใจ ให้กับเพลงนะครับผมมันจะได้ดูมีชีวิตชีวาแล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ของเพลงนะครับผม ก็อยากเพิ่มเติมเนี่ยแหละเรื่องชีวิตชีวานี่แหละอยากให้มีตรงนี้ครับผม
ขอบคุณครับเฮเบกกี้ค่ะ
พี่โอค่ะ เอาจริงนะนั่งอยู่กันตรงนี้ทั้งหมดอะค่ะก็คืออยากผลักดันให้พี่โอแบบ เฉิดฉายได้เต็มศักยภาพซึ่งเป๊กมั่นใจว่าพี่โอมีศักยภาพตรงนั้นณตอนนี้ไม่รู้ว่าระหว่างร้องเพลงพี่โอคิดอะไรอยู่
มันยังเขินๆอยู่
ใช่ไหมในความคิดมีแว็บหนึ่งไหมว่าคนจะรักเราไหมคนจะชอบเราไหมคนคิดยังไงกับเราพี่โอคิดอย่างนี้ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ต้องตัดทิ้งเลยใครจะคิดยังไงกับเราไม่รู้เรามีความสุขที่เราจะอยากเราอยากมอบความสุขให้กับคนอื่นนั่นคือเสน่ห์ของคนที่เป็นนักร้องทุกอย่างใครจะชอบไม่ชอบเรามันเป็นปัญหาของเขาเราชอบตัวเราเองแล้วเราอยากจะทำให้เขาชอบเราและให้เรา ต้องเป็นปฏิกรณ์แห่งความสุขเพื่อไปมอบให้กับคนอื่นพี่โอถ้าพี่โอปลดล็อกตรงนี้ได้นะคะดีมากเลยเพราะว่าเป๊กนั่งดูพี่โออยู่อะเป๊กรู้เลยว่าพี่โอจะต้องคิดอย่างนี้ว่าคนนี้จะชอบเราไหมคนนี้จะปลื้มกับเสียงเราไหมเราจะโดนตำหนิติติงอะไรบ้างจริงๆแล้วถ้าพี่โอปล่อยจอยปล่อยไหลตรงนี้แล้วปล่อยให้ความธรรมชาติมันไหลเข้ามาในใจนะจะดีกว่านี้อยู่ตรงนี้ค่ะที่คอยคอมเมนต์อยู่ตรงนี้ไม่ได้จากกระหาเรื่องหาราวอะไรเลยอยากจะให้ดีขึ้นไปกว่าเดิมนะคะพี่โอ I love you ค่ะ
ขอบคุณคร
ครัับ พี่สละครับ
วันนี้จุดเด่นของพี่โอก็คือร้องเป็นตัวเองชัดมาก ปกติเวลาคนร้องเพลงพี่ก๊อตมักจะพยายามปรุงเสียงปรับเสียงให้คล้ายๆพี่ก๊อต
แต่งไปเลย
แต่พี่โอนี่ร้องยังไงก็เป็นเสียงโอก็ดีแล้วก็พลังเสียงก็ดีขึ้นแล้วก็รู้ว่าพยายามจะสื่อสารอยู่ แต่นั่นแหละมันก็ยังเป็นทรงโออยู่ ยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารอยู่ทีนี้พอเปรียบเทียบกันมันได้คนละอย่าง ชัดเจนมากนะ อย่างพี่บู้นี่คือมวยแบบ มวยบ้านมวยแบบบ้านๆอ่ะจะบอกว่ามวยวัดก็ไม่เชิงแบบชาวบ้านเลยแต่ว่ามันสื่อสารอ่ะดูมันจริงมากทุกอย่างที่แกเล่ามา แต่จุดอ่อนแกคือคุณภาพเสียงแต่พี่โอได้คุณภาพเสียงแต่มีปัญหาด้านการสื่อสาร ต้องมาดูองค์รวมครับว่าใครจะเหลืองครับ